อีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญที่มาเชียงใหม่แล้วจะต้องไปเช็คอินก็คือคลองโอตารุเมืองไทยหรือว่าคลองแม่ข่านะคะ
อืม
ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ก็มีการเตรียมจัดกิจกรรมแม่ข่า Walk Rally สองพันยี่สิบสาม มุ่งพัฒนาคลองแม่ข่าอย่างมีส่วนร่วมค่ะ ที่สะพานระแกงคลองแม่ข่าหรือว่าคลองโอตารุอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ นายวีรพงษ์ฤทธิ์รอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ พร้อมด้วยนายวีรวิทย์ธีรสวัสดิ์นางสาวสุดารัตน์อุทารัตน์หัวหน้าโครงการแม่ข่าซิตี้แลบสถาบันวิจัยพหุศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ร่วมกันแถลงข่าว การจัดกิจกรรมแม่ข่า Walk and Rally สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
โดยนายวีรพงษ์ฤทธิ์รอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้เปิดเผยค่ะว่าจังหวัดเชียงใหม่มีแผนพัฒนาคลองแม่ข่าสี่ส่วนด้วยกันประกอบด้วยการพัฒนาลำคลองแม่ข่าความยาวกว่า สามสิบจุดห้า กิโลเมตรให้มีความสมบูรณ์สามารถให้น้ำไหลผ่านได้ตลอดทั้งปีค่ะการพัฒนาคุณภาพน้ำและบำบัดน้ำเสียในคลองให้สมบูรณ์การแก้ปัญหาที่อยู่อาศัยของประชาชนริมคลองแม่ข่าตลอดทั้งสายและสร้างการรับรู้ในการพัฒนาคลองแม่ข่าให้ชุมชนและประชาชนได้รับทราบนะคะ โดยเทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะก็เลยได้ร่วมกับแม่ข่าซิตี้แลบจะร่วมกันนะคะจัดกิจกรรมแม่ข่า Walk and Rally สองพันยี่สิบสาม เพื่อเป็นการสร้างการรับรู้ให้แก่ประชาชนโดยจะจัดขึ้นนะคะในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะไปฟังเสียงของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
Walk Rally นี่ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่เราพยายามจะทำให้ทุกคนในเชียงใหม่ รวมถึงทุกคนนะครับในประเทศไทยได้รับรู้ว่า ตอนนี้แม่ข่าเราเดินหน้าในการพัฒนาอย่างไรแล้วทุกคนจะเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมดูแลคลองแม่ข่าดูแล แม่น้ำลำคลองอย่างไร เพื่อให้เราได้อยู่ร่วมกับธรรมชาติที่สวยงาม แล้วก็เป็นการพลิกมีส่วนร่วมในการพลิกฟื้น ให้คูคลองของเรากลับมาสวย แล้วก็เป็นคลองที่ เป็นมีทัศนียภาพที่ดี แล้วก็นำความสุขให้กับพี่น้องอย่างไรครับ
ทางด้านนางสาวสุดารัตน์อุทารัตน์หัวหน้าโครงการแม่ข่าซิตี้แลบสถาบันวิจัยพหุศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ระบุนะคะว่าการจัดกิจกรรมแม่ข่า Walk and Rally สองพันยี่สิบสาม เพื่อการกุศลและสาธารณประโยชน์ เป็นการระดมการสนับสนุนทุนเพื่อพัฒนาคลองแม่ข่า โดยจะแบ่งออกเป็นสองระยะค่ะ คือระยะแรกตั้งแต่สะพานอัสดาธรไปจนถึงตลาดประตูก้อมและระยะที่สองนะคะสะพานระแกงถึงตลาดประตูก้อม ซึ่งเป็นเส้นทางเรียบคลองแม่ข่าที่สวยงามค่ะ ก็จะมีการเก็บ อาร์ ซี จากจุดต่างๆ และมีส่วนลดพิเศษจากร้านค้าริมคลองแม่ข่าตลอดช่วงกิจกรรม ส่วนใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook Fanpage Imaging แม่ข่าค่ะ
ค่ะเชิญชวนนะคะสำหรับผู้ที่สนใจทั้งในเรื่องของสุขภาพเองแล้วก็ความสวยงามของทัศนียภาพคลองโอตารุหรือว่าคลองแม่ข่าของเราค่ะ
ค่ะทั้งหมดนี้คือข่าวสารในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนะคะ เดี๋ยวไปติดตามข่าวสารภาคเหนือตอนล่างกันบ้างค่ะ วันนี้พบกับคุณชลัมพลและคุณพิพัฒน์ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ